เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปสัมภาษณ์รอบีนะครับ เพราะว่าเขาจะลาพักกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มาทำงานหลายวันนะครับ แล้วก็พอดีผมก็ได้มาเจอเขาด้วยนะครับ เห็นเขาอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็จะไปพูดคุยกับเขาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปฟังดู ตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ไปกันเลย
อันนี้ล้างปืนครับ
ได้ข่าวว่าจะลากลับบ้านเหรอ
ใช่ครับ ลากลับบ้าน
ลาพัก ลาพักกลับบ้าน
ลาพักกลับบ้านครับผม
งานใหม่
มาทำงานต่อครับผม
ไอ้ตรงนั้นไม่พูดถึงแล้วกัน คืออยากจะถามว่า คืออยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหนี้บ้าง แบบชอบมาทวงตังค์ บางทีเงินมันหาไม่ทันน่ะ คือไอ้นี่คือไม่ได้เอาเรื่องจริงอะไรมาพูดเล่น คือแบบฝากถึงว่า เออ อย่าทวงตังค์มากนักอะไรเงี้ยก็
ครับ ก็ไอ้เจ้าหนี้ก็ขอใจเย็นๆ ครับ มันมีสักวันที่แกจ่ายหนี้นะ เจ้าหนี้ก็ใจเย็นๆ ก่อน
ใจเย็นๆ ก่อน
อย่าทวงมากครับผม เวลาเครียดอ่ะ บางทีก็หนี้ก็มีนะ โอ้ ทวงมาก กูหนีดีกว่า
คือจ่ายแน่ๆ จ่าย
แต่ว่าถ้าเรากูคนยืมมันต้องจ่ายแน่ๆ ครับ แต่คนรีแลกซ์ รีแลกซ์ ก็เรียกว่ารีแลกซ์
แล้วก็อย่าไปทวงต่อหน้าคนเยอะๆ
ใช่ มันอายครับ
มันอาย
ไอ้คนนี้มันไปไว้ตรงหน้าตรงไหนอ่ะ คนทำงาน
ใช่ คือไม่ไว้หน้ากัน
ใช่ แล้วก็มึงจะเอาเงินมึงอ่ะ ก็พูดดีๆ ก็ดีๆ ก็ได้ ก็ตอบดีเหมือนกันนะ แต่เราโอ๊ย บอกไปอย่างนั้น แม่ง ไม่จ่ายแล้ว
ไม่จ่ายแล้ว
บางทีนะคนนะ
อ๋อ คือสาเหตุที่หนีเพราะว่าเจ้าหนี้นั่นคือทวงหนี้ไม่ถูกวิธี
ใช่ ใช่ ใช่
ไปทวงต่อหน้าคนอื่น ไปด่าอย่างเงี้ย
ใช่
เขาจะให้อยู่
เขาจะให้ นี่บางทีก็มีตังค์นะ มีตังค์ในกระเป๋านี่ แต่ก็เจ้าหนี้อ่ะ มันไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เรื่องแล้วทีเนี้ย มันโกอย่างเดียวนี่ ไม่จ่ายดีกว่า นี่จริงๆ จะจ่ายหนี้เลยนะ
เพราะว่าไม่พอใจที่คุณทำแบบนั้น
มันพูดได้แบบเนี้ย ไม่จ่ายดีกว่า
ไม่จ่ายดีกว่า หนีเลย
หนีเลย
คือแทนที่จะได้ตังค์
ใช่ครับ
ก็คือรับรู้เอาไว้ด้วยว่าเจ้าหนี้เวลาทวงตังค์ ถ้าอยากได้ตังค์ลูกหนี้นะคือต้องทำแบบนี้
ครับ
ต้องพูดยังไง พูดยังไง
พูดก็แค่แบบ เออ ใจเย็นๆ นะ รู้แล้วเราจะเอาตังค์เรานะ ขอใจเย็นๆ ครับ ไม่ต้องแรง ไม่ต้องด่ามั้ง
นะ
ไม่ใช่ คนติดหนี้ก็จะจ่ายแล้วนะ
เอาจะจ่ายให้อยู่แล้ว
ก็ไม่เอาแล้ว ติดหนี้ตลอดไป มันอยู่ไม่ได้ไป
เอาฝากถึงอะไรคนที่ชอบขโมยไฟแช็กกับขอบุหรี่
อันนั้นนิสัยไม่ดีเลย บอกให้ จริงๆ เอาของเพื่อนนี่นิสัยไม่ดีเลย ไม่เอา
ขโมยไฟแช็ก
ใช่
บุหรี่ก็ขอ
10 บาทไม่จะขโมยด้วยอ่ะ แล้วมึงไม่มีปัญญาซื้อยังไงอ่ะ
ไอ้เรื่องขโมยไฟแช็กกับขอบุหรี่เนี่ยมันมีทุกชนชั้นเลยนะ ทุกวงเลย
ใช่ ใช่
เอาฝากถึงหน่อย ฝากถึงหน่อย
แต่ว่าไอ้ดูด้วยครับ ของเพื่อนอ่ะนะ เวลาเอ็งจุดบุหรี่เสร็จแล้วก็อย่าไปดูก่อน ไอ้ของกูนึกว่าของใครวะ แต่ของเพื่อนก็ไปไหว้ตรงนั้น อย่าไปเอา ก็แค่นั้นครับผม โอ๊บ โอเค สวัสดีครับผม
นะ ฝากเรื่องเจ้าหนี้ด้วย แล้วก็กับเรื่องไฟแช็กกับบุหรี่
ครับผม ครับ
โอเค
ครับ
โดยสวัสดิภาพนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
โบกมือลาหน่อย โบกมือลาหน่อย ไว้เจอกันนะ ครับ อยู่กับครอบครัว